ATK ที่ได้เขาเขาได้รับมาตรฐานนะหนึ่งเลยใช่หนึ่งเลยสำคัญนะพี่ลี่
ต้องมีเลขจดแจ้งนะ อ่า ใช่ต้องมีเลขจดแจ้งอืม
ก็คือมีเลขจดแจ้งนะคะมีอย.นะคุณผู้ชมทุกอย่างจะต้องชัดเจนนี่โอ้โหอันนี้อย.ใหญ่มากนี่นะคะและที่สำคัญเลยจะต้องทำเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆ
อืม
ในกล่องนี้นะคะเขาก็จะมีชุดตรวจให้คุณผู้ชมนะเนี่ยเป็นกล่องๆแบบนี้เลยนี่
แบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้คุณผู้ชมดูนะ
ใช่
อ่ะ
นี่
อ่าแกะ
แกะออกมาแบบนี้ปุ๊บ
นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้เลย
นี่ ใช่ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติซื้อเป็นชิ้นก็จะเป็นกล่องเล็กถ้าสมมติกล่องใหญ่แบบนี้เขาก็จะใส่มาเป็นแพ็ค
นี่แบบแบบนี้ อืม ครับ
ในหนึ่งแพ็คอย่างที่เรารู้เนาะคุณผู้ชมเขาก็จะมีไม้สำหรับไว้แยงจมูกนะคะมีตัวน้ำยาใช่ไหมแล้วก็มีถาด test นี่นะคะมีถาด
ครับ นี่ ขออนุญาตให้คุณผู้ชมดู อ่า
test นะแล้วก็ม
นี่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 ก้านก็จะเป็นแบบนี้
ี คู่มือ ใช่
เราก็สามารถตรวจตัวเองได้ แล้วก็ที่สำคัญนอกจากตรวจไวรัสโควิด
ใช่
สิบเก้า เนี่ยตอนนี้โอไมครอนระบาดด้วยตัวนี้ก็สามารถตรวจได้ด้วยนะต้องแบบปลอดภัยเพราะมันมีเลขจดแจ้งอืม
อืม โอ้ใช่ ตัวนี้สามารถตรวจโอไมครอนได้นะคุณผู้ชมเออใช่เพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อ ATK มาตรวจนะย้ำนะคุณผู้ชมต้องมีอย.ต้องสามารถตรวจโอไมครอนได้ถ้าคุณมั่นใจนะคะและที่สำคัญต้องทำเองได้ง่ายๆที่บ้านแล้วจะบอกว่าไม้สวอปอะคุณผู้ชมจะบอกว่าเออยี่ห้อนี้ดีอย่างหนึ่งพี่ลี่หยิบให้หน่อยเออหยิบให้หน่อยเพราะว่า
ครับ ครับ อืม ยังไงยังไงยังไงคุณ อันอันนี้อันนี้ดีดีมันก้านยาว
ไม้บางอันน่ะมันจะก้านเล็กแล้วก็แข็งเวลาแยงเข้าไปเจ็บมากอันเนี้ยก้านเขาจะยาวผู้ชมดูเห็นไหมเนี่ยก้านเขาจะยาวแบบนี้แล้วก็ตรงปลายเนี่ยมันจะเล็กพอเวลาเราแยงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บปึ๊บมันจะเบาบางทีไม่รู้เรื่องเลยแล้วเวลาแยงนะ
อืม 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 แกะให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
แยงตรงๆอย่างนี้นะ
ทีมงานบอกแกะนี่
แล้วก็เอียงขึ้นอย่างนี้นะแล้วก็แยงลงมาอย่างนี้
ตรวจทุกครั้งอ่ะ
เฮ้ยฉันทำบ่อย
ตรวจทุกครั้งก่อนที่จะไปไปไหนอ่ะ
แล้วก็หมุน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 
ที่บ้านผมก็ซื้อติดไว้นะเนี่ย
ใช่
เนี่ยก็แยงแยงได้แต่ว่าก็ต้องก็ต้องมีความเชี่ยวชาญถ้าเกิดว่ามีไม่เป็นเนี่ยเขามี
ใช่
วี ที อาร์ คลิปให้ด้วยนะ
ใช่
เพื่อจะได้แบบแยงให้ถูกต้องว่าอย่างนั้น
ใช่แล้วนะคะ
นะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับวันนี้บอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงแล้วกันเอาแบบถูกต้องเลยนะครับศูนย์
อ่า จะ
เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง สี่ เก้า สองนะครับ
เบอร์อะไรนะพี่เล่
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง สี่ เก้า สอง เมื่อกี้เห็นแล้วมองบอกราคานั้นถูกมากสี่สิบห้าบาท
ค่ะ ใช่ จริง คือราคา
<laughs> เป็นพิเศษสำหรับรายการ
ต้องรีบนะเพราะว่าเขามีอย.ด้วยหรือว่าเขาจะ add ไลน์เข้าไปนะคะที่ แอท ATK Thailand ก็ได้